แล้วไปแล้วไปแล้ว อ่ะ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 เฮ้ยมาแล้วมาที่นี่เฮ้ยโอ้ซ้ำกันเลยสาวอุ้ม โธ่ โอ้ เอาอีกแล้วสวนดอกไม้ เออเออเออ เตรียมความพร้อมครับกินน้ำแล้ว อาบน้ำพร้อมเด้อ
นี่ขี่เรื่อง
เตรียมตัวไปโรงเรียนครับ
ตอนนี้ดำแล้วแล้วเอาเดี๋ยว
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะโอ้ โอ้
อย่าง
โอ้โชว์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 
ถอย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 เปียกเปียกเปียกถอย
โอ้เปิด
มันกัดสมพ่อแม่มันดู มันกัดเลย
โชว์อนาคอนดาอืม อู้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  เออมามาเอาออกมากินดีๆบ่แม่นของตาหงาตีนี่กองไว้นี่ เต
เฮ้ย
อุ้ย
มาแล้วมาแล้วฮึบ
อุ้ย นั่นนั่นนั่น
เฮ้ย
แหนมตุ้มแหนมตุ้มเอาเอา
ไอ้ที่กล่องนี้
โอ้พี่สาวจะไปโรงเรียนแล้วครับ ผ่านบ้านมิ่งครับสวัสดีครับพี่ปี
เด้อไปโรงเรียนเด้อ
ไปโรงเรียน เอาเอาไปน้ำเนี่ยครับอาลาไปน้ำครับ
ว่านแม่ตายพ่อมิ่งก็ยัง
อาลาไปน้ำครับ ไปน้ำเนี่ยครับพี่ปีครับ
เออลกกลางถนน
ไปเลย เออเออเออ ไปน้ำเอื้อยแล้วบัดนี้เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วอุ้ยแล้วน้ำก้นกันแล้วบัดนี้โอ้ลัดเด้อทางนั้น
โอ้ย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 
ลัดเด้อ เออเออเออเอาเอาเอาเดี๋ยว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 เอาเอาแล้ว
เอ๊ะ
เอาแล้วแน่ ไปแล้วพี่ปี ไปแล้ว โซกันรุดบ่มีน้ำ เอาพักกันเล่นโลดในดอกบัดนี้อ้าวไปทั้งพีทั้งหนองเลยบัดนี้อ๋อ
มามาเขาไปยังอ้างเฮงกัน
เปิดน้ำออก
น้ำทิ้ง
สีล่างอ่างหลังคาเด็
พากันไปเล่น
เดี๋ยวห้องไว้ไหมฝนตกมาใส่
อ้างเฮงกับพากันเล่นบัดนี้เอ้ามักเล่นอ้าง
เออ เออ เอาเล่นในดอกครับ
โอ้มื้อนี้เขามัวเขาบ่เขาบ่กวนพี่เจ้ามื้อนี้
เออรักกันรักกัน
คุยกันเลย
หักแพงหักแพง
อย่าไปหาแท่งพี่ไม่หนุกมาเอา
เออเขานั่งแล้วบัดนี้
เอา
นั่งแล้ว
นั่งได้ไหมนั่งลง
โอ้ยพอดีเลย
นั่งลงดิ
พอดีเลยขั้นตูด
เออเห็นบ่นั่นครับ
นั่งลง
เออ
กันก้นกันก้น
นั่งลง
รับรองว่าไปน้ำก้นปีปีไปโรงเรียนแท้ๆนางมิ่งมัน
ต้องใช้สิแม่น
ถ้าเบิ่งโลดถ้าเบิ่งเอาโลดบัดที่นี่
ไปอยู่ มาหอโรงเรียนคักแท้มัน
สิเป็นจังใด อืมอืมลัดไปเด้อ <laughs> สิเลียนเก่าคอก
จักมือหยุดจักบ่ได้เด้อเรียนหลบบ่เด้อ
ไปหาแม่หางดีเด้อนั่น
อย่าไปป่าบ่เด้อถอยมา
เออ <laughs>
มามามาแม่มา
ไปพูดบ่ได้เด้อ เฮ้ยเฮ้เฮ้เฮ้
เอามา
เออเออ
มาน้องนะพี่
มามามา
มา
เอาเลยเอาเลยกินหยังเอาเลย
ถอยถอยป้ากันเข้าป่าเลยถอย
เอ อ
มามามาพี่มาพี่ มาน้องมาเลยนะพี่
ท่านแม่หางดีไว้
ไปไปไปถอยถอย
เอาอยู่เลยอยู่เลยอยู่เลย
เออกินเลยกินเลยกินเลยสาวกินเลยโอ้โอ้
อยู่เลยอยู่เลย ไปไปไป
ไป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 
โอ้
เฮ้ย
<laughs>
เจ็บตัวท้องอ่ะ
ไปไปพาน้องไปเรียน
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> หลบก่อน
โอ
เบิ่งไอ้เต้าเบิ่งเนี่ย
้ยยังไงที่หอดโรงเรียนน่ะ
อืม
มามามา
ตามเขาอย่างเดียวเลยเด้อนั่น
พาน้องเขาแต่อ่างอย่างเดียวเลยบัด
ได้ไหมแล้วเพิ่นเอาลงไปกินในอ่างเซ้ยกิน
พาวิ่งลงอ่างพาวิ่งลงอ่าง
โอ้ไม่ได้วิ่งถึงชอบลงอ่างไม่พี่ปีนี่เอง
เอาเอาใส่ข้อใส่ข้อเลยกันนะพี่พี่พี่ใส่ข้อใส่
เออเออ
มองไงมองกินนี่พี่นะ
ได้กิ่งไม้แล้วเพิ่นเอาไปอันเขาไปกินในอ่างเซ้ยพุ่น
มา โอ้
นี่ละมันยังค่อยอันฟินว่าซั่น
ย เก็บเก็บใส่ข้อไว้พอ
ดีแต่บ่มีน้ำเล่นเนาะคันมีน้ำเล่นแล้วคักเลยนี่
เก็บมาเก็บ เก็บมาใส่ข้อหน่อยไหม
สร้างบ่มีน้ำเนี่ยนะ เนาะพี่ปี
เก็บใส่ข้อไว้พอกันน่ะ
นี่มามามานี่มา แต่ว่าเสียมัน เดี๋ยวให้มัน
นั่นไปน้ำงาไหมกัน
อืมอืมอืม
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เอา
มวนจุดมวนจุด
เดี๋ยวมา
งาไม่ติดเจ้า
เดี๋ยวมา
มันเกาะเกาะงาไม่
พูดนะ
เออ
ส่งเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เอา
หอดโรงเรียนง่ายบ่น้อสาวปีน้อ
ไปกันแต่แม่พออันนี้ก่อน ใส่ข้อใส่ก่อน
มันจกมันจกมันจกโอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวตั้งข้อได้ครับมีแม่ที่บริอ่านมิ่งกับผมขอไป
แหนมตุ่มนี่ก็ เห็น
นี่
ผู้สาวบ่ได้เด้นี่
โอเค
คุณระเบียบออกได้พออ้วน
รุ่นไหนไหนผมก็เอาอยู่ครับว่าซั่น
เริ่มเลย
ข้อต่อข้อกัน
ไปแล้วกล้องเจ้าถือกล้องเจ้า
ถึงมาถือกล่องคือพี่ดาวติดเอง
<laughs> จะถือกล้องถ่ายเองติ
นี่
โอ้ยนี่ยังอยู่หน้ากระดานเลขหก
ไป
แม่นบ่
หน้ากระดานเป็นหกหก
ดื้อ
<laughs>
หกได้ยังวะ
ดื้อ
หกสี่
เอาโปรดใช้จักรยานสีแดงในการรับชม
ใช้ ยานในการรับชม
รับฟัง
ได้เลขแล้ว หกเลยนะเฮ้ยยังได้เจ้าสิพากันไปโรงเรียน
อืม
อะไรนี่
ยังได้ที่หัวโรงเรียน
ปีใหม่พาน้องทำสายหรือว่าน้องทำปีใหม่สายเนี่ย
รู้สึกว่าสิมวนแต่น้ำอ่างเลยบาด บ่ออกจากอ่างเลย
ขันมีน้ำคือสิคักเนาะคือสิแตกซะแตกไส้ละน้ำเนี่ย
มาไปโรงเรียนพาน้องไปเรียนนะพี่มา
เออไปละไปละ
มามา
ไปละ
มาเร็วมาเร็ว
เออ
เรียนหาแล้วมาเร็ว
ไปแล้วพี่ปีไปแล้วไอ้น้ำตุ้มไปแล้วพี่ปีไปแล้วน้ำตุ้ม
มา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 
อุ้ยตามบ่เนาะตามบ่เนาะตามบ่เนาะ <laughs> อุ้ย
มามาไปโรงเรียน
อุ้ย อุ้ยผู้ใดล่ะท้ายล่มนั่น
มา เรียนมามาโอ้ยทิ้งกระเด็นพอดี
เอ้ย
เอง
นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยว
นั่น
มาเร็วมาเร็ว
เอ้ย <laughs> โอ้ยเออ นั่นเออเออเอาแล้วเอาแล้วงานนี่ไปอีกแล้วเอาเออ บ่ฮอดดอกโรงเรียน บ่ได้ไปง่ายดอกนั่นนั่นนั่นระวังระวังเด้อ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออเออไป ไป แน่เม่ง เอาแล้วบัดที่นี่งานนี่ มุนุยปุ้ยแล้วบัดนี้ เอามากินรอดเอามารอดเอามารอดโอ้ย เสร็จเลยบัดที่นี่
โรงเรียนเราติดกันนั่น
ไม่แม่
อาผู้พี่กับพ่อผู้
ตกมันตกมัน
เราสิที่สอดนอกแล้วเด้อ
เออเออเออ
มา
อืม
พาน้องไปเรียนมาดิ
เอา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 บัดนี้น้ำต้มเฮ้ยเฮ้ยซ้ำจะออกจากอ่างได้อุ้ยอุ้ยไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่ะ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 เฮ้ยมาแล้วมาที่นี่เฮ้ย เอาแล้วบักแนมตุ้ม
ไป
บันเทิง
ไป
มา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  มาหาแม่ก่อนรอไปพร้อมแม่มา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  โอ้ยนอนอ
ไปลูกไป ไป
มามาหาแม่ก่อนรอไปพร้อมแม่เร็วๆ เจ้านี่เนาะ
เฟิน ไปนั่น แม่อุ้มอีกแล้ว
สาวอุ้ม
พ่ออีกแล้วไปอุ้มไปยังไม่อยู่
ผู้สาวมาอีกละบ่ เออ โอ้ซ้ำกันเลยสาวอุ้ม โอ้ย โอ้ย
ไปไปไป
เม่ง
ไป
จิคุยสาวจิคุยสาว
พี่อย่าไปเรียนเดี๋ยวรอแม่ก่อน
เออเออ
เมื่อย
เอาอีกแล้วสวนดอกไม้ เออเออเออ โอ้ยหนอ
ไปไปไป
ไป ไปหาแม่ไปหาแม่เจ้าเลย
บ้านเลยไป
เออไปไปหาแม่หาแม่หาแม่
บ้านเลยไปไปเข้าบ้าน
อืมอืมอืม
ไป
ไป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  มาอีกแล้วมายังบัดนี้ ขอเมื่อย
มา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 
ไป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  เออเออเออไปแล้วครับไปแล้วครับไปก็ได้ครับ แม่ครับฟ้องแม่ดีกว่าครับ นี่ เฮ้ย <laughs> อีหยังเจ้าเป็นหยัง
นี่เว้ย
<laughs> หอบ
รับไปรับมา
ความดัน เออ
นี่อันนี้ยังน้อยๆคนนี้ได้สาวใหญ่คนนี้เลยนี่
สุดยอดครับสุดยอด อันไหน เออเออไปเอาแนวมาล่อ ไปเอาอันข้าวโพดมาแล้วแล้วแล่น ผุ่นโอ้ย เมื่อยตัวละเนาะ เมื่อยคือกันแน่นี่ว่าสัน ปล่อยก่อน เอาของเก่าออกก่อน เออเออเออ เออ นี่ เรียบร้อย มวนกุ๊บ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ
ไปเรื่อยแล้วครับไปเรื่อยแล้วพอแล้ว
ฝากความน่ารัก
อืม
ความแสบความป่วน ความซ่าของน้องมิ่งไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปนี้
พี่ดาวเป็นยังไงถอดมาหมดเลยวะ
อืมมันมันก็
ไล่ ไล่หยอกอ้ายหยอกอ้าย
แบบ รุ่นรุ่นสู้รุ่น
หยอกไปยังแห้งเนาะ
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ